เราควรไซรัสนะ อือหือเอาให้จบครับผม แปะครับ สวยครับ combo นี้ ต้องลงแล้วแหละ <laughs> อ่าครับ เอาตัวไหนขึ้นมา เราจะถอยดาร์กไลนะครับ แล้วก็เอาจิราติน่าจบเกมนะครับ อืมชาวเวิร์ดนะ อ่ะลงไปให้หมดเนาะ โอเค ยอมแล้ว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับผม และในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น deck สาย control ครับทุกคน ต้อนรับแพ็คใหม่ที่มานะครับผม เราก็จะเล่น deck นี้ครับผม Giratina อี เอ็กซ์ ครับผม Darkrai เก็กโคงะ แล้วก็ดูดิกอนครับผม สาย control ยุคเก่าเลยนะครับ สมัย Mythical Island เลยนะ ก็ดูดิกอนสองใบครับ ยืนข้างหน้า ใครตีมาสะท้อนกลับไปครับผม ในส่วนของเซตเก็กโคงะจะยืนอยู่ข้างหลังนะครับผม อันนี้นะครับ เก็กโคงะก็เหมือนเดิมเลยครับ ใช้ ability นะครับ ยิง ยี่สิบ damage ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามตัวไหนก็ได้นะครับ เราเอาอยู่แนวหนังแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะ ทีละ ยี่สิบ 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 อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เราได้ใช้ Energy มืดอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ยิงได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถขึ้นไปตีได้นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับ ดาร์กไลครับผม ดาร์กไลนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะมันเก่งมากๆ แปะหนึ่งจี้นะครับ ยิงตัวหน้าเขา ยี่สิบ นะครับ แล้วก็แปะครบสามจี้เอาขึ้นไปตี แปดสิบ ได้นะครับผม แล้วก็ในระหว่างนะครับที่เราแปะจี้ที่ดาร์กไลนะครับ เราก็สามารถใช้ความสามารถของ Giratina อี เอ็กซ์ ตัวนี้ได้นะครับผม Ability เขานะครับก็ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn นะครับ สามารถนะครับดึง Energy พลังจิตนะครับจาก Energy Zone นะมาแปะที่การ์ดใบนี้ก็คือตัวเขาเองนะครับ เมื่อใช้ Ability ใบนี้แล้วจะบังคับจบ turn ทันทีครับผม คือในตอนที่เราอ่ะเอาดูดิกอนไว้ข้างหน้าใช่ไหมครับ เราแปะจี้ดาร์กไลเพื่อยิงเขา เราก็ใช้ความสามารถของ Giratina เป็นความสามารถครั้งสุดท้ายเนาะอืมก็ใช้ปุ๊บก็จะผ่าน turn เลย เราก็จะแปะไปเรื่อยๆได้นะครับผม ถ้าเราเริ่มคนแรกผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือถ้าเราเริ่มคนแรกใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ความสามารถจิน่าเนี่ยแปะหนึ่งได้ดาร์กไลท์อาจจะแปะจี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่พอเข้า turn ที่สองเนี่ยเราก็จะแปะหนึ่งที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็แปะหนึ่งที่ดาร์กไลท์ได้ แต่พอดาร์กไลท์แปะครบสามจี้ครับ ตัวนี้ก็จะแปะครบสามเหมือนกัน ดาร์กไลท์ก็ตีไป แต่ตัวนี้จะเหลืออีกหนึ่งจี้ ก็คืออีกหนึ่งจี้อันเนี้ยก็อาจจะแปะจี้มืดในตอนที่ต้องถอยดาร์กไลท์แล้วตัวนี้ขึ้นไปตี มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน มันเป็นอะไรที่ work มากๆ แต่ให้เล่นคนที่สองนะครับ ผมสังเกตแล้วจี้อ่ะ จี้พลังจิตจะขาดไปหนึ่ง บางทีเราอาจต้องต้องยอมแบบว่าปล่อยผ่านสักครั้งหนึ่งอ่ะทุกคน เออ ให้ตัวเนี้ยมีจี้ครบสาม แล้วค่อยเอาไปเล่น เล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ต้องดูจังหวะนะบางจังหวะอาจต้องเอาดาร์กไลขึ้นไปหวดเลยก็ได้ ตัวนี้อาจจะเหลือสองจี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ผมก็มองว่ามันเป็นการ control ที่ดีนะ อืม คือแบบว่าตัวดูดิกอนเขาตีมาสะท้อนยี่สิบใช่ไหมเกคงะช่วยยิงยี่สิบ แปดจี้ดาร์กไลยิงยี่สิบ อืม ตัวนี้ก็เพิ่มจี้ด้วยตัวของเขาเองคล้ายๆกับพวกเอ่อแมกเนโซนเลยนะ อืม แมกเนโซนที่เพิ่มจี้เองอ่ะ อืม จากตัวแรคอยทุกคน อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะครับผม ในส่วนของ item supporter นะครับ เราก็จะใส่ได้อย่างจำกัดเนาะ เพราะเราใส่โปเกมอนมาค่อนข้างหลายแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม เราก็ใส่นะโปเกมอนเสิร์ฟ basic สองออคิดจั่วสองครับ เป็นสามมันนะสี่ใบนี้ เราใส่ลีฟมาสองเนี่ย หลักๆอาจจะมาถอยตัวดาร์กไลหรือว่าจิราติน่าก็ได้ แล้วเพื่อเอาดูริกอนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน หรือว่าในจังหวะที่เราจะเอาขึ้นไปตีแล้วดูริกอนยืนขวางอยู่ข้างหน้า เราอาจจะแบบใช้ลีฟแล้วเอาตัวอื่นขึ้นไปตบประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะมีคีย์การ์ดอยู่หนึ่งใบก็คือไซรัสเนี่ยครับ ดึงมาฆ่านะครับเจนเคฟนะครับใส่ไว้หนึ่งใบ ผมมองว่ามันจำเป็นนะทุกคน คือจิราติน่าเราเนี่ย เมื่อเลือดเราร้อยห้าสิบเราตีไปใช่ไหมครับ ability เขาอะทุกคนเนี่ย แปะสี่ตีร้อยสามสิบเราจะทำ damage แก่ตัวเอง ยี่สิบ หน่วย เหลือเลือดแค่ร้อยสามสิบนะครับ เมื่ออาซิอุสตีเรามา ผมบอกเลยว่าถ้าเขาแผงหลังเต็มอะเราตายทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เราอะใส่ตัวเจนเคฟมา มันก็จะทำให้เราอะรอดตายได้นะทุกคน ผมถือว่าดีนะ อืม อาจจะใส่จิราติน่าหรือว่าดาร์กไลอย่างเงี้ยอาซิอุสตีร้อยสามสิบบวกสิบจากจิโอวานี่ ถ้าเราใส่เจนเคฟกลายเป็นร้อยหกสิบมันรอดชัวร์ๆครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาใส่เป็นอันเนี้ยเลสนะครับเขาร้อยสามสิบบวกยี่สิบก็กลายเป็นร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ เรามีเลือดร้อยหกสิบเราก็ยังรอดอยู่ครับทุกคน มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ผมก็เลยใส่มาอย่างละใบนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ชอบตัวเก็กโคงะดูริกอนเอาออกก็ได้นะครับ ใส่เป็นสองตัวนี้เล่น ผมว่ามันก็เก่งอยู่นะทุกคน หรือว่าจะไม่จะไม่เอาดูริกอนเล่นเป็นสาย control แต่เอาดาร์กไลยืนหน้าก็ได้นะครับผมดาร์กไลก็แปดจี้พอครบสามค่อยตีไป แล้วก็เก็กโคงะยิงแผงหลัง อันนี้ก็ปั๊มจี้อยู่แผงหลังอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองดูครับ แล้วแต่ถนัดนะครับผม อันนี้นะครับ deck นี้ผมได้มีการเล่นในไลฟ์ไปด้วยนะทุกคน คือเพื่อนไปดูในไลฟ์ได้นะ ในไลฟ์ก็เล่นก็มันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เล่นกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม แล้วก็มีไปเล่นนะครับในแบบ global ด้วยนะครับผม อ่าครับ เดี๋ยวไงเราไปดูในแมตช์กันเลยนะครับทุกคนไปครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย ได้ก้อยนะครับทุกคน ได้ก้อยดีเสมอครับ เราเจอน้ำเนาะ เราจะเอาอะไรลงไปดี ต้องดาร์กไลอยู่แล้วนะ อ่าครับ เพราะว่า ตัวอื่นมันยังไม่มาฮะ เอ้ย โดนตีอย่างนี้แย่นะฮะ อืม โอ้นี่ตีกระจายสุ่มนะ ตัวนี้มันเป็นเด็กเอาฮาก็ได้ทุกคน แต่ถ้าจริงจังมันก็เก่งพอสมควรเลยนะครับ อือหือ โอเค เดี๋ยวเราจั่วก่อนเลยเนาะ ชุยง จึ๊บ ชึบ โอ้ย ดีนะครับผม อ่าฮะ โอ้ย แจ่มครับ อ่า ลงไปตรงกลางไงลูก ตอนนี้อาจไม่ได้เล่นดูดีก้อนนะเนี่ย อืม อย่างนี้ไปก่อนละกันนะครับผม อ่า ถ้าเขา อีโวร่างสองมิดที่เทพนี่เราเสร็จเหมือนกันนะครับทุกคน อ่าครับ ตาหน้าเราก็แปะเราก็เพิ่มอีก อืม ได้อยู่ นั่นไงมิดที่เทพแล้วครับผม หนึ่ง โอ้ย ยังโชคดีนะครับผม อย่างนี้เขาก็แปะเพิ่มนะยังไม่ อีโวอะไรเนาะ ว้าว อีโวเลยเหรอฮะ อืม กลัวเราตีสินะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วทุกคน ต้องหาอะไรลงไปเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เพื่อกันตายเนาะ ผมมองว่า น่าจะเป็นดาร์กไลท์ที่ควรรอดนะครับ <laughs> ถ้าดาร์กไลท์ไม่รอดนี่เกมน่าจะจบ อ่าครับ อาจจะแปะอีกอันนึงเนาะ อืม โอเค ผมน่าจะเอาแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เพิ่มจี้ไปครับ อือหือ มาแล้วทุกคน อย่าใส่ตัวนี้ตัวเดียว <laughs> อ่า เราสามารถชนะได้ถ้าเขาไม่ฮิว โอ้ เขาฮิวครับ ยื้อแบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ย กระจายความเสี่ยง เรามีลีฟนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะได้ใช้เนาะ อืม อ่า เก็กคงอ่ะ ยังไม่มานะ ตีไปก่อนนะ อ่าครับ ถ้าเขาฮิวอิริดะอีกสี่สิบ เราชนะนะ อืม แต่ว่าถ้าเขามีอันอื่นเราก็น่าจะแพ้ครับ เขาต้องลุ้นให้โดนดักไลใช่ปะ โอ้ เทรดมือนะครับผม เขาอาจจะหาฮิวปะ อืม แต่ก็ยากอะนะ ผมว่าผมน่าจะชนะนะทุกคน เพราะเขาใช้การ์ด supporter ไปแล้วด้วย อืม นอกจากจะถอยอะ โอเคครับผมชนะแล้วล่ะ ว้าว มีตัวยิงอีกครับทุกคน อ่าครับ ผมว่าเอาตัวไหนดี ตัวนี้ไปก่อนเนาะ โอเคครับ ถ้าเขาอีโวมาตีแค่สามสิบครับ ไม่น่าจะมีอะไรมีปัญหาละ อืม โอเค เราเจอต่อสู้งั้นเอาดูดีก้อนลงไปก่อนเนาะ ไป เอ้ย เอาไงดี ว้าว ยังไงต้องลงแบบนี้ไปอยู่แล้วครับ อ่า ดาร์กไลท์ลงไป อ่า ครับ เพิ่มจี้ อืม ตัวนี้ขึ้นไปนี่ดีนะ ตีนี่ตายเยอะมากครับ แต่เรามีโอกาสโดนสวนเนาะ จากแรมพาโดสใช่ปะ อืม แรมพาโดส แต่แรมพาโดสเลือดร้อยห้าสิบ ถ้าเขาไม่น่าใส่เจนเคฟอยู่แล้ว เราแปะจี้ดาร์กไลท์แล้วก็เอาจิราติน่าตีได้นะครับ เนาะทุกคน อุ้ยเขาไม่ตีมานะครับ อืม เขาอาจจะรอเป็นลูคาริโอก่อนก็ได้นะครับผม เสียดายกบล้านหนึ่งยังไม่มาเนาะ อ่า เพิ่มไปก่อนนะครับ ค่อยๆแปะ ค่อยๆเพิ่มไป อืม อืม เขาอาจจะเอาตัวนี้มาก็ได้ทุกคน แต่ถ้าเขาอีโวไปลูคาริโอมันจะดีกับฝั่งเขามากๆเลยนะครับ ตาหน้าเราต้องระวังการโดนซาบีน่าเลยอะ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้เราคงต้องเล่นแบบปกติไปเนาะ เอ้ย แปะฮะ ผมมองว่าถ้าตายใช่ไหมผมเอาไอ้พวกนี้ขึ้นไปซัดก็ได้นะ เขาตีแปดสิบใช่ไหมโอ้โห ถ้าโดนซาบีน่านี่ผมนึกไม่ออกเลยผมจะเอาอะไรขึ้นไปอ่ะ เอาดาร์กไลท์ขึ้นไปก็ได้นะ อืม ตีไหมหรือซาบีน่าไหม ไม่เหรอฮะ โอเค เอาจิราติน่าเลยละกันขึ้นไปซัด มาชาโดมาซัด เราเหลือเท่าไหร่อ่ะ เราเหลือ เฮ้ย ถ้ามาชาโดมาซัดนี่เราจะตายเลยนะ ร้อยยี่สิบ ไม่ได้นะ มาชาโดซัดไม่ได้ ต้องเอาตัวนี้ขึ้นครับ ดาร์กไลขึ้นถูกแล้ว โอเคทุกคน ดาร์กไลครับ เขาแปะจี้ไม่ทันครับ เราจะชนะ แต่เราจะต้องเสียดาร์กไลไป โอเค อ่าครับ มาครับผม มาชาโด มาชาโดแปะเจนเคฟเราก็ชนะอยู่ดีนะ อือหือ ซูโดวูโด ได้ได้ทุกคนเรายังไหวอยู่ อ่าครับ อืม ผมแปะที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วลงตัวนี้ไป โอเค ครบทุกอย่าง อืม น่าจะชนะแล้วนะทุกคน เขาน่าจะมีแลมพาโดสอยู่บนมือนะ แต่เขาร่างฟอสซิลอาจจะไม่ขึ้น อืม ใช่ อ่าฮะ จีจีครับผม เรียบร้อย ไปครับผม ถ้ากดตีผิดนี่ฮาเลยนะครับ <laughs> โอเค ไปกันต่อครับผม ก้อยนะครับทุกคน เออ ผม อื้อหือ เราเจอมืดเหมือนกันเหรอครับ ต้องดาร์กไลท์ว่ะ การ์ดขึ้นแบบนี้ อาเซอุสนะครับผม เฮ้ย เสียว ตัวมันเบอเริ่มเลยฮะ เขาเล่นคนแรกก็อาจจะดีเหมือนกันเนาะ อืม แต่ว่าเราต้องแปะที่ดาร์กไลท์เราจะอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะเนี่ย อืม อาจต้องรอจังหวะที่เขาแปะเกือบครบอะทุกคน รอจังหวะนั้นแล้วเราก็ค่อยรีบ อาจจะเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะ ไม่งั้นเราอาจจะเสร็จได้เลย อืม ดูดิก้อนมาแล้ว อืม ว่า อือหือ เอาดูดิก้อนลงไปก่อนไหม ไปก่อน ยิงก่อนฮะ จี้เราเร็วกว่าเขาไง เออ มีโอกาส มีโอกาสอยู่ โอเคครับผม โอ้โห รีมือนะครับผม มือเราก็ยัง <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่ะฮะ แต่ว่าถ้าเราเจอ อื้อหือ ผมเสียวมากๆเลยทุกคน ก็จะแปะดาร์กไลน์เลยก็ได้นะครับ อืม มีโอกาสที่เราจะแพ้นะ อืม เราต้องได้พวกร่างสองเก็กโคงะมาช่วยยิงนะ ถึงจะมีโอกาสนะครับผม โอเคครับ ได้ ได้ ได้อยู่ อ่าฮะ อือหือ ปึ๊บ โอเค เราจะเล่นก่อนเลยไหมอะทุกคน เล่นก่อนเนาะ เฮ้ย แต่จิราน่าจี้ไม่ครบนะ เล่นก่อนอะ อืม มีโอกาสที่จี้จะไม่ครบเหมือนกันนะ อ่าครับ ผมมองว่า ถ้าเขาจะขึ้นให้เขาขึ้นมาครับ อืม ผมน่าจะชนะได้ ใช่ ต้องเล่นแบบนี้ เท่านั้น ต้องยอมเสียดาร์กไลไป อืม ต้องยอมเสียดาร์กไลไปก่อน ไม่งั้นไปเอาอาร์ซิอุสเราเสร็จแน่นอนครับ เพราะเราไม่มีเจนเคฟด้วย เขาลีฟโอ อ่าครับ โอเค ผมไซรัสเลยได้นะ ทุกคน อืม ไซรัสเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเนาะ ไซรัสเลยดีกว่า เขาอาจจะยอมแพ้เลยก็ได้ อือฮึ ขึ้นมาจ้ะ อ่าครับ ไม่เหลือจี้แล้วครับผม เราชนะแน่นอน ตีครับ เอ้ย อย่างโหดครับผม เด็กฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นเด็กที่ผมชอบมากๆเลยนะ ดาร์กไลอาร์เซอุสโกแบทเนี่ย มันเท่มากเลย แต่จริงเด็กเราก็เท่นะทุกคน ดาร์กไล จิราติน่า เกคงอ่ะ ดูดิกอน จะไม่เล่นดูดิกอนก็ได้นะครับ หรือจะเล่นก็ได้นะแล้วแต่นะ แต่ผมมองว่าเล่นกับดูดิกอนก็ดีครับผม โอเคเขายอมครับ หัวนะครับทุกคน เออดูดิกอนลงครับ มิวทูครับ มิวทูกับจิราติน่า แน่ๆเลย อืม ลงแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอ้โห <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ อืม เยี่ยม ไม่ดี ไม่ดี เออ ได้ได้ได้ ได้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  อีได้ ได้เลย ดีทั้งคู่ครับ เขาถ้าเขามี ไอโอ้ มาแล้ว เราจะช้าเขานิดนึงใช่ไหม ไอเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วครับ เกคงอ่ะ ต้องขึ้นนะ อือฮะ มาแล้วครับผม เขาอย่างไวเลยฮะ อ่าครับ ไวมากครับ เจเลน่าฝั่งเขานะ ฝั่งเราเพิ่งได้เนี่ยเอง <laughs> เขาต้องรีบขึ้นมาเลยนะ ถ้าเขาไม่รีบขึ้นมานี่เราได้เปรียบมากๆ เราต้องส่งหลายๆตัวไปตายก่อนนะ อืม โอเค เก็กโคงะอย่างเดียวครับ อือหือ รีดเลยครับ ดูดิก้อนนะ หมดละ ขาดออคิดอยู่ หึโปเกมอนขาดใบนึงเหรอ ตาหน้าขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไอตัวนี้เราไซรัสได้แล้ว ไซรัสมาฆ่าได้ เราต้องล้มเอียแค่ได้ตัวหนึ่งทุกคน เราจะล้มยังไง เราต้องส่งไปตายกี่ตัว โอ้ไม่นะครับ ไม่โอ้เล่นดีนะ เอาให้พร้อมก่อน สองตัวมาล้มเรา โอ้ไม่เขาลุยเลย เขาเล่นดีครับ ถูกแล้วเขาต้องลุยเลย อืม เสียดายนะ ถ้าเราได้เก็กโคงะนี่เราน่าจะชนะได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคน ผมขอเล่นแบบนี้แล้วกันฮะ เล่นแบบลุย คือผมกลัว จิโอวานี่เหมือนกันนะ มีสิทธิ์ที่เขาจะมี จิโอวานี่นะครับผม แต่ถ้าผมได้เก็กโคงะผมชนะไง โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อืม เขาน่าจะเอาตัวเนี้ยตีผมเหมือนเดิมนะ เอ้ย เขาแพ้ธาตุเหรอครับ เฮ้ย ผมก็ชนะดิ ผมลืมคิดเลยเรื่องแพ้ธาตุ เอ้า สบายแล้วครับผม อามิวทูขึ้นมา <laughs> โอ้ ผมลืมดูเลยครับ นี่ลืมจริงนะเนี่ย ผมว่าเขาก็ลืมทุกคน อื้อหือ สบายแล้วครับผม อ่าครับ ไซรัสได้ไหม ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม อือหือ ไม่น่าเพิ่มมาได้แล้วไง อืม ผมว่าเขาลืมครับ ผมก็ลืมครับว่าเขาแพ้ธาตุ <laughs> โอเคครับผม ตาที่ห้าเราชนะนะครับทุกคน แต่ว่าเขาใช้ชาทอต เขารีหาการ์ดที่เขาต้องการไม่ได้เขาจึงออกนะครับ ผมจึงอาจจะย่อไว้ให้เพื่อนดูนะครับผม ก้อยนะครับทุกคน เราเชื่อเหล็กนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเดียก้านะ อืม อาซิอุสไหม อืม เด็กนี้นะ เด็กนี้ค่อนข้างฮิตตอนนี้เลยนะครับผม เจอเยอะมากๆเลย ให้เดียก้าคอยแปะจี้นะ เด็กเขาก็เก่งเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรายิงไปก่อนสัก ยี่สิบ damage นะ เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเรายิงไปอย่างเงี้ย ผมก็มองโอ้ เขาไม่ให้ยิงครับ ผมเขาจะปั๊มไง ผมจะสลัดมาฆ่าง่ายๆทุกคน รีบเลยครับ จิราติน่าได้ไหม อืม จั่วครับ อืม เกือบจะดีนะ อ่าครับ อ่าเดี๋ยวเราใช้ ability เลยนะครับผม อืมมาแล้วนะครับ เรามีลีฟนะทุกคน อือฮึ ลุยกันเลย อือฮึ อ่า ดิจี้ออกเหรอครับ อุ้ยดิได้ด้วยทุกคน โอ้โห เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ย โอ้งานเข้าแล้วครับ อือหือ อืม อ่าครับ ถ้าเขาดอนเราเหลือสิบนะ อืม ไม่เป็นไร ตอนหน้าเราตัวนี้ไปตีได้ไงทุกคน อือหือ แต่ตอนหน้าเขามีห้านะ โอ้โห ก็ตายอยู่ดีนะ มีหกนะ เขาจะมีหกอืม โอเค ผมว่าน่าจะเอาได้อยู่ อืม เอาตัวเนี้ย วัดดวงนิดนึงครับผม ขอลองเทสอะไรหน่อยครับ <laughs> ดวงเราจะดีหรือเปล่า เขาปั๊มได้ห้าแล้วนะ อืม เล่นง่ายๆเลย ตีไปปั๊มจี้ขึ้นมาทอยแบบเซราบี้ โอ้โห เฮ้ย แต่เราเล่นได้เนี่ย เฮ้ย เราชนะว่ะ ขอบคุณครับ <laughs> ทำไมเขาดึงขึ้นไปอ่ะ เขาเล่นพลาดนะเนี่ย โอ้โห อืม โอเค จี จี ครับ เขาเล่นพลาดทุกคน จ้าเอ๋ ยอมเลยครับ <laughs> เราจะยิงเราจะตบนะครับผมที่จริงเขาต้องตีตัวนี้แหละครับ ไม่ใช่ตีตัวหลัง โอเคครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ เราสามารถทำห้า win streak ได้นะครับผมกับ deck นี้นะ แต่ว่าในตาที่ห้านะครับ ผมก็มองว่าเขาเล่นชาทอตแล้วเขาวนหาของไม่ได้สิเขาต้องการนะเขาก็เลยออกไปครับผม ส่วนตาที่ผมแพ้นะครับ ผมมองว่าคืออันนั้นนะผมมาพลาดนิดนึง คือผมมาลืมไปว่าตัวจิราติน่านะครับผมเขาแพ้โปเกมอนความมืดครับผม เออเราก็เลยแบบคำนวณ damage พลาดนิดนึงนะครับ โดนตีมาก็เลยตายครับผม แค่นั้นเองครับทุกคน แค่นั้นเลยนะอืมแล้วก็ผมก็มองว่า deck เนี้ยมันเล่นได้จริงครับผม แล้วมันก็เก่งด้วยนะทุกคน ก็ไปลองเล่นกันได้นะ สาย control นะไม่ควรพลาดนะ อยากให้มาลองกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆลองแล้วนะ ตอนไหนเล่นไม่เข้ามือว่าหรือควรปรับเป็นอะไรก็ลองปรับดูนะครับ คือผมก็มองว่าเอาเซตกบออกทั้งหมดเลยได้ไหมได้ หรือเล่นแค่นี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาดูดิกอนออกไปนะครับ เล่นแค่เซตกบกับสี่ใบนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเอาทุกอย่างออกไปหมดเลยให้เหลือจิราติน่าสองกับดาร์กไรสองมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันทุกคน มันก็เก่งนะครับผมก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะจัดยังไงเนาะ ช่วงนี้ก็ meta ก็อาจต้องรอสักประมาณสองสัปดาห์ทุกคน meta จะเริ่มนิ่งนะครับผม ในสัปดาห์แรกน่าจะมันที่สุดแหละ เพราะเราจะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับผม พรุ่งนี้ rank match ก็มาแล้วนะครับ ทุกคนก็ขอให้ไปมันกันนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ